สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมีน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คุยกันเรื่องเงินนะครับ ราศีมีนนะครับ วันนี้เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบในการอ่านนะครับผม โอเค คุยกันเรื่องงานนะเรามาดูกันได้แล้วครับ 5 ใบ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับว่า ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้างนะ โอเคครับ เรามาดู 3 ใบแรกก่อนเลย เรามาดูหน้าไพ่กัน 3 ใบแรก มี The Tower Magician Strength โอเค The Tower ขึ้นมาเนี่ยนักเรียนนักศึกษาเราสามารถพยากรณ์ได้เลยไม่ว่า มีเหตุ มีความจำเป็น มีเรื่องเร่งด่วน ที่ต้องใช้เงิน มีเหตุ มีความจำเป็น มีเรื่องเร่งด่วน ต้องการใช้เงินแบบกระทันหัน คุณสามารถจัดการได้ อยากได้เงินแบบกระทันหัน อยากได้ด่วน คุณก็สามารถทำได้ ใช่ปะส่งผลมาคือ Magician โอเค ฉันมีเหตุ ฉันมีความต้องการ มีเรื่องเร่งด่วน ต้องการใช้เงินแบบกระทันหัน ส่งผลอย่างไรกับคุณ Magician ครับ คุณสามารถเสกได้ <laughs> เสกได้ทีนี้ไม่ได้ไม่ถึงนั่นนะ คือมันได้ตามที่คุณต้องการหาได้ หาได้ หรือว่ามีพอใช้ มีพอจ่าย จัดการได้ ถ้ามีเหตุต้องใช้เงินแบบกระทันหันนะ แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังก่อน ราศีมีนนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือมี เหตุภาวะการใช้เงินแบบกระทันหันเร่งด่วน แต่คุณก็มีเตรียมไว้แล้วแหละ คุณก็พอมีเตรียมไว้แล้วแหละ แต่คุณแค่รู้สึกว่า แหม ไม่น่าจะเสียเลย สิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวครับ ใบที่3ครับ เตรียมใจไว้ได้เลยครับ เตรียมใจไว้ได้เลยนะ ยังไงมันก็ต้องจ่าย ยังไงมันก็ต้องมีเรื่องที่ต้อง นำเงินออกไปใช้นะ สเตรงก็คือว่า มันเป็นลักษณะของแบบว่า จ่ายอีกแล้วเหรอ เบื่อ เจอแบบเนี้ยซ้ำๆซากๆ เจอเรื่องเดิมๆ สภาวะเดิมๆ มันก็เลยเบื่อ แค่นั้นเอง เพราะว่าสเตรงเนี่ย มันเป็นลักษณะไม่อยากทำแต่จำเป็นต้องทำ ไม่อยากจ่ายแต่จำเป็นต้องจ่าย อันเนี้ยเตรียมตัวไว้ได้เลยครับ มันเจอเหตุแบบเนี้ย บ่อยๆ เหตุเดิมๆ เหตุซ้ำๆ แต่คุณก็สามารถจัดการได้ไง Magician คุณรู้นะว่ามันมีเรื่องที่ต้องใช้ คุณรู้ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะเพราะ Magician คือรู้ว่าจะต้องจัดการยังไงรู้ว่าต้องยังไงแต่มันแค่รู้สึกว่าอารมณ์มันเบื่อมันซ้ำซากมันเจอเรื่องแบบนี้มาทุกวันมันเซ็งจังเลย โอเคเพราะฉะนั้นไพ่สามใบเนี้ยอารมณ์ประมาณนี้นะกระทันหันรู้ว่าต้องทำอย่างไรเบื่อหน่ายจำเจซ้ำซาก ไพ่เนี้ยใบที่สามคุณเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวจัดการได้เลยครับเอาเงินไปจัดการแก้ไขกับปัญหาไง ปัญหาเดิมๆจัดการแบบเดิมๆหรือถึงเวลาแล้วฉันต้องไปลงรับจำนำอีกแล้วเบื่อจังเลยไม่อยากไปเลยเงินขาดมืออะไรเงี้ย ไปบ่อยเดี๋ยวเอาเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเบื่อจังเลยสภาวะแบบว่า มันเจอสภาวะบางทีนะ ต้อง มาแก้ปัญหาการเงินอะพอนึกออกไหมมันเบื่อที่ว่าเอ้ยเมื่อไหร่การเงินมันจะดีการเงินมันจะคล่องเจอสภาวะแบบนี้อีกแล้ว ไม่ชอบเลย ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่คุณต้องโฟกัสเป็นพิเศษ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสเป็นพิเศษคือเรื่องของครอบครัวนั่นไง มันเป็นเหตุมีความจำเป็นต้องทำอะ อารมณ์ไม่อยากทำก็ต้องทำ เคยเป็นไหม มาถึงในจุดที่ว่าต้องจ่ายเงินทั้งๆที่ก็ไม่อยากจ่าย บางคนน่ะ ขึ้นไพ่ The Tower Magician Strength น่ะ เจอบ่อยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บเข้าโรงรับจำนำแป๊บแป๊บลงเข้าโรงรับจำนำเป็นว่าเล่นเลยถึงเวลาก็ไปถ่ายออกมา ถ่ายมาไม่เท่าไหร่ปุ๊บเอาไปเข้าอีกแล้วมันเกิดอาการเบื่อแบบว่าเอ้ยทำไมฉันต้องมาเจอสภาพการเงินแบบนี้นะ เซ็งจังเลยมันไม่สบายเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยอารมณ์มันจะบ่นๆประมาณเนี้ยนะสิ่งที่คุณต้องทำคือให้คุณไปโฟกัสที่ครอบครัว ทำเพื่อครอบครัวความสุขของครอบครัว เพราะว่าคำว่าครอบครัวคำเดียวมันยอมได้ทุกอย่างแล้วไง ใช่ป่ะคำว่าครอบครัวคำเดียวคือตอนนี้ให้นึกถึงอย่าเพิ่งนึกถึงตัวเองนะให้นึกถึงครอบครัวเป็นหลัก ไพ่พูดมาประมาณนี้นะโอเคแหละเราก็เข้าใจได้ว่าเราอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นตัวหลักในการหาเงินเพราะฉะนั้น ทำเพื่อครอบครัวก็ถูกต้องแล้วแหละ นะเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขของครอบครัวเอาหน้า อย่างน้อยก็ เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะโอเคทีนี้เรามาดูต่อคำแนะนำจากไพ่ทาโร่บอกว่าไง การเงินจะจัดการไปได้ด้วยดีมีคนช่วยเหลือ มีคนช่วยเหลือมีคนช่วยจัดการผมมองว่าอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมบ้านนะ ในกรณีที่คุณอยากจะกู้บ้าน กู้ร่วมผ่านกู้คนเดียวไม่ผ่านต้องกู้ร่วมสองคน ถ้ามีเหตุในเรื่องของการใช้เงินก็จะมีคนมาร่วมช่วย ด้วยแชร์มีคนมาแชร์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็โอเคแหละแบ่งเบาภาระกันไป แต่แค่คุณรู้สึกเบื่อเซ็งที่ต้องมาเจอกับสภาพแบบนี้สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือว่าสเต็งคุณก็จัดการตามระบบตามระเบียบที่คุณวางแผนไปนั่นแหละ แค่มันมีเหตุด่วนที่ต้องใช้แบบกระทันหันเท่านั้นแต่บางคนบางท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจกับเงินจำนวนนี้มากมายนักซึ่งเป็นเงินที่อาจจะต้องเตรียมไว้แล้วหรือบางคนบางท่าน เตรียมไว้ก็จริงแต่แหมมันไม่อยากจะเสียเลยอยากจะเก็บเงินไว้นานๆโอเคนะประมาณนี้นะให้โฟกัสเรื่องครอบครัวไพ่บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรมีคนช่วยเหลือ นะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นประมาณนี้ที่เราต้องโฟกัสก็คือมีเหตุด่วนเหตุที่ต้องใช้เงินแบบกระทันหันแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีเรื่องของคนช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเราก็เบาใจสบายใจไปได้ไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรที่มันต้องระวังมากมายหรือว่ามีเหตุจำเป็นหรือเดือดร้อนอะไรแค่มี Tower อันเดียวคือ กระทันหันหรือถึงเวลาแล้วที่ต้องซ่อมแซมบ้านถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนต้องซ่อมต้องจัดการหรือ บางคนบางบ้านนะ The Tower ขึ้นมานี่คือข่าวดีนะ ข่าวดีอะไร ผมเคยเจอ The Tower ข่าวดีนะผมเคยเปิดให้เพื่อนเป็น The Tower Magician Strength 3ใบเนี่ยเกิดขึ้นมาถามในเรื่องการเงินเหมือนกันคือได้เปลี่ยนรถใหม่ รถพัง รถพังแล้วอยู่ๆก็ได้เปลี่ยนรถใหม่แบบกระทันหันนะ เพราะว่ารถเก่ารถเดิมมันไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้แล้วก็มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งคัน เช่นผมยกตัวอย่าง มีเพื่อนของเพื่อนยืมรถไปใช้งานแล้วรถเกิดอุบัติเหตุเสียหาย เขาก็เลยซื้อมือสอง เอามาใช้คืน ที่เป็นรุ่นเดียวกันแต่เป็นมือสองอย่างเงี้ยโอเคนะมันก็ถือว่าพอรับได้ พอรับได้หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นเงินแล้วคุณก็ไปซื้อรุ่นใหม่เลยก็ได้ ลักษณะเป็นแบบนั้นก็ได้เพราะว่า The Tower ขึ้นมา Magician Strength เนี่ย ถ้าเป็นบางบ้านข่าวดีคือได้เปลี่ยนบ้านใหม่ได้เปลี่ยนรถใหม่ ได้เปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ลักษณะอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเสียมันหายมันพัง ถ้าเป็นแบบน้องๆนักศึกษาที่มาดูดวงนะแล้วขึ้น The Tower Magician Strength เนี่ย โอกาสได้เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ หรือบางทีอาจจะได้ iPad เพื่อมาเรียนหนังสือ อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่าพังแล้วได้ของใหม่ แต่พออยู่ในหมวดของการเงินเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ต้องมีการใช้จ่ายเงินแบบกระทันหัน มันไม่ได้อยู่ในแผนไม่ได้อยู่ในแผนที่วางไว้จู่ๆมันก็ได้จู่ๆมันก็ต้องซื้อจู่ๆมันก็ต้องจ่ายเช่น ผมยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะนักเรียนศึกษา The Tower Magician Strength เนี่ย คือคุณก็มีเงินเก็บหรือว่าใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละปรากฏว่าวันนี้ไปสไลด์ มือถือนะเจอคอร์สออนไลน์ เว้ยน่าสนใจเว้ยโอนเงินเลย จ่ายเงินแบบกระทันหันอยู่ๆก็โอนเงินไปเลยแล้วก็มานั่งนึกเว้ยเราจ่ายไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แล้วเราไปเรียนเนี่ยเราว่างหรือเปล่าวะเราดูวันที่หรือยังว่าวันนั้นเราว่างหรือเปล่าอย่างเงี้ยมือลั่น ใช้คำว่ามือลั่นไปก็ได้ โอเคไหมแต่เหตุการณ์เนี้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นราศีมีนเตรียมตัวไว้เลยจะมีเรื่องของการจ่ายเงินเงินออกแบบกระทันหันแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันนำความสุขมันมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นแสดงว่าเงินที่จ่ายแบบกระทันหันนั้นอ่ะมันมีผลดีกลับคืนมามันไม่ได้มีผลเสียอะไรเพราะว่าขึ้น10ถ้วย ใช่ป่ะความสุขในตำแหน่งที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษคือความสุขของครอบครัว2ถ้วยอย่างเงี้ย คุยกันรู้เรื่องคุยกันเข้าใจได้ทำสัญญาอะไรใหม่ๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ทำสินเชื่ออะไรใหม่ๆประมาณนี้ก็ได้นะครับราศีมีน จบแล้ว ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ